สินเชื่อเพื่อคนมีรถ Car for Cash โทร ศูนย์สอง เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสนามธุรกิจนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาบุกงาน บี โอ ไอ Fair นะคะ ช่วงแรกของรายการวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่บรรดาค่ายรถยนต์นะคะนำมาเสนอในงานนี้ค่ะ อย่างค่ายโตโยต้าเองนะคะ นอกเหนือไปจากการนำรถยนต์ต้นแบบมาโชว์ในงานนี้ ก็จะมีหุ่นยนต์ค่ะ ที่พัฒนาขึ้นภายใต้แนวคิดผสมผสานระหว่างคนรถยนต์แล้วก็หุ่นยนต์นะคะ เรียกได้ว่าเจ้าหุ่นยนต์ต้นแบบเนี่ยทำงานได้อย่างน่าสนใจทีเดียวนะคะ ขณะที่อีกค่ายหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็คือ Isuzu นะคะ งานนี้นอกเหนือไปจากการนำนวัตกรรมรถยนต์รุ่นใหม่นะคะ ก็คือ Isuzu All New D-Max นะคะ มาโชว์แล้วเนี่ยก็ได้นำเครื่องยนต์ของเจ้า Isuzu D-Max มาให้บรรดาคนที่มาชมงานได้ชมกันด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ Isuzu พูดถึงเรื่องยอดขายได้น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวไปชมทั้งสองค่ายกันเลยค่ะ
งาน บี โอ ไอ Fair สองพันสิบเอ็ด นี้นะคะ ฟากฝั่งค่ายรถอย่าง โตโยต้า เองก็มีนวัตกรรมเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ ด้วยการขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดนะคะ ที่พัฒนาขึ้นมาในรุ่น Toyota Prius C ที่เป็นรถต้นแบบที่ย่อขนาดให้เล็กกระทัดรัดขึ้น พร้อมกับการปรับเปลี่ยนรูปทรงนะคะ ให้ทันสมัยกว่าเดิม ซึ่งเป็นรุ่นที่น่าจะเหมาะกับหนุ่มสาวที่รักสิ่งแวดล้อม และเหมาะแก่การเป็นซิตี้คาร์อย่างแท้จริง ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมี Prius อีกรุ่นหนึ่งค่ะ ที่เป็นแบบปลั๊กอิน ที่สามารถเชื่อมต่อปลั๊กชาร์จไฟฟ้าที่บ้านได้โดยตรง ที่จะมาพร้อมกับเครื่องชาร์จไฟหนึ่งเครื่อง และในรุ่น Prius Plug-in นี้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยมีวางจำหน่ายในญี่ปุ่นแล้ว ในราคา สามล้านสองแสน เยน หากคิดเป็นเงินไทยแล้วก็ตกประมาณ หนึ่งล้านกว่าบาทค่ะ โดยรถรุ่นนี้นะคะ จะวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ และเมื่อวิ่งไปถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว ระบบจะสลับปรับเปลี่ยนอัตโนมัติกลายเป็นการขับเคลื่อนด้วยระบบน้ำมัน ซึ่งจะต่างจาก Prius ตัวเดิมนะคะ ที่วิ่งได้เพียง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจะสลับเปลี่ยนระบบ และในส่วนของ Prius Plug-in นี้นะคะ สามารถวิ่งได้ต่อเนื่องถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมง โดยใช้แบตเตอรี่ขนาด ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ ทั้งนี้นะคะ ใช้เวลาในการชาร์จ สาม ชั่วโมงต่อกำลังไฟฟ้า หนึ่งร้อย วัตต์ ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยในอนาคตอันใกล้ก็จะเริ่มเข้ามาขายในประเทศไทยอย่างแน่นอน และสถานการณ์กำลังการผลิตของ โตโยต้า ตอนนี้นะคะ ฟื้นกลับมาผลิตได้ แปด ชั่วโมงต่อวันแล้วค่ะ ด้วยการประกอบและโรงงานที่ส่งชิ้นส่วนนะคะ ซึ่งคาดว่ากำลังการผลิตเนี่ยจะเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเร็วๆนี้ค่ะ
แล้วมีเส้นทางอื่นอีกไหมที่ได้ใช้เวลาใกล้เคียงกันน่ะ
ก็ในขณะนี้นี่เป็น วีต้นแบบ ที่เรานำมาแสดงนี่ก็คิดว่าการจะวางตลาดนี่ก็คงจะต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวราคา แล้วก็เขาคงจะวางตลาดที่ ญี่ปุ่นก่อนนะครับแล้วอีกประการหนึ่งคิดว่าเขาคงต้องประสานกับ รัฐบาลประเทศต่างๆในเรื่องของการขออนุญาตใช้อันนี้เป็นพาหนะเคลื่อนที่นะครับเพราะว่ากฎเกณฑ์ของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันครับ ผมคิดว่า อันนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่ สองอย่างคือ หนึ่งเนี่ยคิดว่า ราคาน่าจะไม่แพง แล้วอันที่สองเนี่ย พับเก็บได้คือพูดง่ายเอาไว้ในท้ายรถได้แน่นอนแล้วก็สามารถไปใช้ได้ตามสวนสาธารณะหรือใน department store ที่กว้างๆที่เราเดินไม่ไหวอันนี้ก็พกพาไป ไปช้อปปิ้งได้นะครับ
มากันที่พาหนะรุ่นเล็กกันบ้างนะคะกับ Toyota V ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า น้ำหนักเบา มีขนาดเล็กพกพาได้ ซึ่งจะมี สาม แบบค่ะ เป็น Type S Type M แล้วก็ Type L ค่ะ ซึ่งเป็นการออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสมตามสัดส่วนของร่างกายมนุษย์ และพลังงานในการใช้นะคะ เพียงการชาร์จไฟ หนึ่ง ชั่วโมง ก็สามารถทำให้เราเดินทางได้แล้วค่ะ
ก็ในขณะนี้ก็ได้มีการ ฟื้นฟู กำลังการผลิต ได้ดีขึ้นแล้วนะครับ ก็ขณะนี้นี่เราเริ่มผลิตวันละ แปดชั่วโมงสองกะ ก็เป็นสิบหกชั่วโมงแล้วแต่ยังไม่เต็มที่นะครับต้องรออีกสักระยะหนึ่ง
คือคือตอนนี้ได้เริ่มเดินเครื่องการผลิตแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคือเดิมทีนี่เราจะผลิตวันละแปดชั่วโมงแล้วยังมี overtime อีกชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ในขณะนี้นี่กำลังเริ่มอยู่ที่แปด แปดชั่วโมงแล้ว
พูดได้ว่าเต็มกำลังหรือยังคะ
ยังยังยัง
คาดว่าจะเต็มกำลังได้เมื่อเมื่อไหร่
เราพยายามทำทำให้ได้ภายในเดือนนี้ครับ
นอกจากนวัตกรรมยานยนต์แล้วนะคะ ทาง โตโยต้า เนี่ยก็ได้มีนวัตกรรมผสมนะคะ ระหว่างนวัตกรรมยานยนต์และนวัตกรรม ไอ ที ค่ะ ซึ่งทาง โตโยต้า นะคะ ได้มีการพัฒนา partner robot ที่จะคอยอยู่เป็นเพื่อนมนุษย์และคอยเอื้อประโยชน์ในด้านต่างๆค่ะ อย่างการแพทย์ การเดินทาง การโรงงาน รวมไปถึงการเป็นแม่บ้านด้วย เป็นอีกหนึ่ง pavilion ที่น่าจับตามองค่ะกับนวัตกรรมสีเขียวที่บริษัทรีเพชรอิซูซุเซลจำกัด ได้นำมาจัดแสดงในส่วนของ pavilion อิซูซุในงาน บี โอ ไอ Fair ครั้งนี้ ที่ได้นำเอาปิกอัพรุ่นที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อย่าง Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมดมาอวดโฉมกัน ซึ่งเป็นการตอกย้ำการเป็นผู้นำแห่งปิกอัพประหยัดน้ำมัน นวัตกรรมที่ทาง Isuzu ได้นำมาแสดงในงานครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมการประหยัดน้ำมันดีเซลพร้อมการสร้างโลกสีเขียวด้วยการสนับสนุนแนวคิด โลกสดใสไทยยั่งยืน ทั้งนี้ยังมีการโชว์เครื่องยนต์ Common Rail Generation สามจุดห้า ที่ให้การเผาไหม้จนหมดจด ซึ่งเครื่องยนต์นี้ได้ผ่านการรับรองด้วยมาตรฐานยูโร ห้า พร้อมเทคโนโลยีอากาศพลศาสตร์ดุจรถไฟหัวกระสุน และเทคโนโลยีอากาศยานล้ำสมัย ที่จะทำให้ Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และใน pavilion ของ Isuzu ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ค่ะ สาวๆประชาสัมพันธ์พิเศษได้อธิบายถึงตัวไฮไลท์ด้วย Isuzu D-Max Highlander สี่ ประตู สองพันห้าร้อย ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo สีขาวมุกเอเวอเรสต์ ซึ่งเป็นปิกอัพขับเคลื่อนสองล้อยกสูงนะคะ มาพร้อมกับชุดตกแต่งหน้าตา พร้อมกับสมรรถนะการลุย และ Isuzu D-Max Space Cab รุ่นใหม่หมด สีทองสวรรณาปิกอัพอารมณ์สปอร์ตที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการกับคนไทยโดยเฉพาะ
ครับสำหรับในงาน บี โอ ไอ Fair ในครั้งนี้นะครับทาง Isuzu ก็จัดภายใต้แนวความคิดนะครับ ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกนะครับหรือว่า Pick up for the whole world นะครับด้วยเหตุที่ว่า Isuzu D-Max นั้นไม่ใช่เป็นแค่ความภูมิใจของ Isuzu เราเท่านั้นนะครับแต่เราถือว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งหมดนะครับเพราะเราเราถือว่า Isuzu D-Max เนี่ยเป็นรถปิกอัพสัญชาติไทยนะฮะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถเนี่ยก็คือมาจากคนไทยนะฮะมาจากการประกอบมาจากชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะฮะรวมทั้งความคิดด้วยนะครับแล้วก็หลังจากเราเปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะฮะด้วยประสบความสำเร็จอย่างสูงเนี่ยนะฮะรถรุ่นนี้ก็จะถูกส่งออกนะไปประเทศต่างๆทั่วโลกกว่าร้อยประเทศนะครับ
ยอดจองของรถ Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมดนะคะ ที่ได้มีการเปิดจองมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ มีประมาณ หกหมื่น กว่าคันแล้ว ถือว่าคนไทยเนี่ยให้การตอบรับในปิกอัพประหยัดน้ำมันรุ่นนี้เป็นอย่างดี
ครับสำหรับ Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมดนี้นะฮะก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ในการรับจองนะฮะสูงมากนะคือสามวันแรกเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คันนะครับแล้วก็จนถึงวันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามันมันมันมากกว่า หกหมื่น คันนะฮะซึ่งฮะซึ่งก็คงต้องถือโอกาสนี้กับขออภัยท่านที่จองรถไว้นะฮะจะต้องรอนานนิดนึงนะฮะแต่ทางโรงงานเองทาง Isuzu เองก็จะพยายามนะฮะประกอบให้ เต็มที่นะให้มากที่สุดนะเพื่อที่จะพยายามส่งมอบรถให้ทันความต้องการของทุกท่านนะครับสำหรับปีนี้เราเราเราเชื่อว่าด้วยเขาเรียกอะไรฮะภาวะที่อั้นมานานนะฮะสำหรับเศรษฐกิจไทยเนี่ยกำลังซื้อยังดีมากอยู่นะฮะแต่ที่มีปัญหาคือเรื่องของ supply นะเรื่องของการผลิตมากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยยอดพวกนี้ก็ยังมาสมทบในปีนี้ซึ่งทำให้ยอดปีนี้คิดว่าเอ่อถ้าไม่มีภัยอะไรธรรมชาติที่รุนแรงอีกนะฮะหรือว่าปัจจัยด้านอื่นนะฮะอย่างการเมืองหรืออะไรก็เชื่อว่าน่าจะเป็นปีที่ดีมากนะสำหรับภาวะเศรษฐกิจไทยแล้วก็รวมทั้งวงการรถยนต์ด้วยครับ คือสำหรับเราเนี่ยเราเราเราเปิดตัว Isuzu D-Max ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เราไม่ถือว่ามาแข่งกับใครนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยในในภาวะการตลาดของเราก็คือเราพยายามดูแลลูกค้าที่ที่ใช้รถเราอยู่นะฮะหรือว่าที่กำลังจะมาใช้รถเราเนี่ยนะมาเข้า อีซูซุประชาคมอีซูซุเราเนี่ยนะให้ดีนะฮะดูแลให้ดีนะแล้วก็ลูกค้าพวกนี้ก็ยังไงก็จะไปให้เขาเป็นแฟนให้เขาเป็นลูกค้าของเราตลอดชีวิตนะนี่ก็เป็นเป็นวิธีดำเนินการตลาดของอีซูซุเราครับ
และแน่นอนว่าทาง Isuzu จะยังดำเนินกิจกรรมทางการตลาด เพื่อตอกย้ำการเป็นผู้นำแห่งรถปิกอัพประหยัดน้ำมันของคนทั้งโลก
แหมค่ำคืนวันนี้นะคะเป็นคืนแรกในรอบสื่อมวลชนค่ะแล้วก็เช้าวันนี้จะเป็นวันที่เริ่มต้นงานอย่างเป็นทางการนะคะถือว่าฤกษ์ดีก็แล้วกันนะคะโอ้โหสายฝนโปรยปลายลงมาอย่างหนักทีเดียวนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้าพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งค่ายรถยนต์นะคะนั่นก็คือเชฟโรเลตค่ะงานนี้โอ้โหขนกันมาทุกรุ่นเลยนะคะแล้วก็มีรถยนต์ต้นแบบของค่ายเชฟโรเลตด้วยค่ะ
สินเชื่อเพื่อคนมีรถ Car for Cash โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์